สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสมศิลป์ในชั่วโมงลูกเสือ และเนตรนารี ให้เรียนตั้งใจเรียนนะครับ
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสมศิลป์นะครับ ในวิชาลูกเสือ นะครับ ก่อนที่จะเรียนนะครับ ให้นักเรียนท่องคำปฏิญาณของลูกเสือ พร้อมครู3ข้อ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่าข้อ 1ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ หลังจากนี้นะครับ เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องระเบียบแถว แต่ก่อนจะเรียน ให้นักเรียนแต่งชุดให้เหมือนครูนะครับ ใส่รองเท้ากางเกงขาสั้นหรือขายาวก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เป็นชุดลำลองของลูกเสือ พร้อมที่จะเรียนกันนะครับ พร้อมแล้วนะครับนักเรียน นะครับ ในวิชาลูกเสือนะครับ คือวิชานี้คือจะเป็นเรื่องของระเบียบแถว ระเบียบแถวง่ายๆวันนี้จะเอาแค่3ท่านะครับท่าที่1คือ นะครับท่าตรงก่อนอยู่ในท่าตรงอยู่แล้วท่าที่1คือท่าขวาหัน นะครับท่าที่2คือซ้ายหัน ท่าที่3คือกลับหลังหัน นะครับ อย่าให้นักเรียนปฏิบัติตามครูช้าๆนะครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ท่าที่1นะครับดูนะครับอยู่ในท่าตรงขวาหันนะครับช้าๆนะครับ ดูที่เท้านะครับ ขวา หัน 1 2ขวาหัน 1 2ขวาหัน 1 2ขวาหัน 1 2ครับช้าๆเดี๋ยวครูให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูที่ขานะครับ ที่ขานะครับดูนะครับดูการเปิดระยะของครูนะครับดูที่ขาขวาหันนะครับ ดูนะครับดูนะครับอยู่ในท่าตรงขวาหันนะครับให้นักเรียนบิดเท้าขวาบิดส้นเท้าขวานะครับบิดไป แล้วก็หมุนเท้าซ้าย นะครับ นี่คือ1นับ1นะครับแล้วก็ชิดนับ2เอาใหม่นะครับ อยู่ในท่าตรงนะครับดูขาคุณนะครับดูขาขวานะครับเปิดส้นบิด บิดปุ๊บบิดส้นนี้นะครับหมุนไปปุ๊บวาง แล้วก็บิด ปลายเท้า แล้วก็ชิด2เอาใหม่นะครับ ดูนะครับ1 2อีกครั้งหนึ่งนะครับดูขาคุณนะครับดูส้นเท้านะครับส้นเท้าขวานะครับบอกขวาหัน หนึ่ง สอง เข้าใจนะครับนักเรียนครับมาพบในท่าต่อไปครับนักเรียนเป็นท่าซ้ายหัน ทำปฏิบัติเหมือนกับขวาหันท่าซ้ายหันนะครับดูนะครับ พร้อมนะครับ ซ้ายหัน หนึ่ง สอง ซ้ายหัน หนึ่ง สอง ซ้ายหันหนึ่ง สองซ้ายหันหนึ่งสอง นักเรียนเห็นนะครับ ช้าๆเดี๋ยวครูทำให้ดูอีกทีนะครับ เรามาดูการสาธิตครับดูที่ขาคุณนะครับ บิดส้นเท้าซ้ายนะครับดูนะครับดูส้นเท้าอยู่ในท่าตรงตลอดกดไว้กดขาไว้ดูส้นเท้านะครับ ดูนะ บิดที่ส้นนะครับปึ๊บอย่างนี้ครับแล้วก็บิดปลายเท้าขวา แล้วก็ชิด ดูอีกทีนึงนะครับดูอีกทีนึงนะครับ ดูส้นเท้านะครับดูส้นเท้าซ้ายนะครับบิดปึ๊บแล้วก็เปิดปลายเท้าขวาปึ๊บแล้วก็ชิด ดูนะครับเอาใหม่นะครับซ้ายหัน หนึ่ง สอง ขออีกรอบหนึ่งครับดูที่ส้นเท้านะครับดูที่ส้นเท้ากับปลายเท้านะครับ พร้อมนะครับซ้ายหัน หนึ่ง สอง เข้าใจนะครับนักเรียนครับต่อไปเป็นท่าสุดท้ายนะครับระเบียบแถวนะครับเป็นท่ากลับหลังหันดูนะครับง่ายๆสองจังหวะเหมือนเดิมนะครับดูนะครับ ดูคุณสมศรีนะกดให้แน่นนะครับเทคนิคครับ มือทั้งสองข้างกดกระขาไว้อย่าให้แกว่งถ้าแกว่งปุ๊บนักเรียนจะโยกและจะไม่ดีต้องกดให้แน่นครับและอย่าเกร็ง ทำให้ตัวเหมือนลมให้ผิวไหวให้ได้นะครับดูนะครับดู เอากลับหลัง หัน หนึ่ง สองกลับหลังหัน หนึ่ง สองดูอีกครั้งครับ บิดส้นเท้าเหมือนเดิมส้นเท้าขวา แล้วเอาเท้าซ้ายปลายเท้าไปค้ำไม่ทันนะครับช้าๆไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบนะครับพร้อม กลับหลัง หัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เห็นมือกูไหมครับมือกูกดแน่นเลย พร้อมนะครับเดี๋ยวมาดูสาธิตที่ขาอีกครั้งนึงครับ นักเรียนครับมาดูการสาธิตนะครับดูที่ขาครูนะครับ ในการท่ากลับหลังหันนะครับดูนะครับ ดูนะ มือกดไว้ตลอดนะครับส้นเท้าห่างประมาณนี้นะครับปลายเท้าส้นเท้าให้พอดี นะห่างกันมากเดี๋ยวจะล้มนะครับดูนะครับ ดูนะท่าที่หนึ่งนะครับกลับหลังหันนะครับกลับหลังหัน หนึ่ง ชิดสองกลับหลังหัน หนึ่ง สอง ดูอีกทีครับเอาใหม่นะครับส้นเท้าเหมือนเดิมแล้วก็ปลายเท้านะครับ กลับหลัง หัน 1 2 1 2นักเรียนเข้าใจนะครับง่ายๆปฏิบัติตามครู ครับนักเรียนหลังจากที่นักเรียนนะครับ ดูครูสาธิตแล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนักเรียนต้องปฏิบัตินะครับแล้วอัดคลิปส่งมาที่ครูสมศิลป์นะครับในไลน์ส่วนตัว นะครับ ตั้งแต่ท่าที่1เลยครับตั้งแต่ท่าขวาหัน ท่าที่2ซ้ายหันท่าที่3กลับหลังหันนะครับ อัดคลิปให้ดีนะครับแล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูครูจะเป็นคนตรวจให้คะแนนนะครับ แต่งชุดที่ถูกต้องด้วยนะครับแบบครูเนี่ย นะใส่รองเท้า นะครับกางเกงขาสั้นก็ได้ขายาวก็ได้แล้วก็เสื้อ อย่างนี้นะครับเป็นชุดลำลองลูกเสือแต่ผ้าผูกคอ ถ้านักเรียนมี ครูเชื่อว่านักเรียนมี เอาผ้าผูกคอมาใส่เหมือนครูด้วย นะครับง่ายๆสำหรับคลิปนี้ครูสมศิลป์ก็ จบเพียงเท่านี้ให้นักเรียนปฏิบัติส่งงานทุกคนเพราะเป็นคะแนนนะครับ สวัสดีครับ